เอา
อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเมื่อกี้ข้าวแดงนำกัน ตำบักหุ่งพ่อแม่พี่น้อง ลืมบ่ได้
ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ มามาเข้ามากินนำกัน
คือบ่เห็นหน้าเฮาเลย
ญาติพี่น้องลินดามีนาลูกกินข้าวนำพ่อเด้อ คอนเนอร์ เทนเนอร์
เทนเนอร์คอนเนอร์เอาไว้ทางหลังนี่
อืม วันนี้ ไม่อยากเห็น
เฮาบ่เห็นเด้ เออ
เอ้ย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มามากินตำบักหุ่งนำกันพี่น้องทอดปลา วันนี้เป็นแต่แซ่บบ่ทอดปลากด
แซ่บๆอีกแล้ว
ทอดใส่แป้ง มาเด้อ กินข้าวก่อน จังสิไปทางอื่น <laughs>
อืม
ก็บ่ไหวหรอก ยามกินแต่ก็กินโอ้ยลืมหมอดไฟทางนั้นเนาะ เขาฮ้อนๆเขาก็ฮ้อนอีกโอ้ย ไหวบ่นี่ กินกับผัก
วันที่ด้วยวันที่สิบห้า
จะหา บ่เว้าก็ได้ดอก
เดือนหนึ่งวันที่สิบห้าเด้อผมแม่พี่น้องปีสองพันสิบห้า สดสดร้อนร้อนๆมามา
อืมเผ็ด ใช้เองเผ็ดเอง
อืม อืม
ทอดปลากดพี่น้องเอ้ย นี่นางไก่ มาแซ่บๆนำกันพี่น้อง ไม่ยังขึ้นนี่นะเฮาเนี่ย
อืมอืม
อันนั้นยังว่าไม่เห็นขโมยมัน แซ่บ
อืม
บ่ฮงในช่องอาทิตย์อ่ะ
อืม
เคยหอย มันเป็นหยัง มันกัน เก็บไปเจียน ทีนั่งมันนอนสืบปลามาหา เอาไปห่อใหม่ห่อห่อ เด้อลูกเสือสันเช้ามากินข้าวนำกันเด้อ ทั้งไก่ทั้งไก่เนาะ
อืม
ลูกๆนานๆบ่จุกกุจุกคน ลูกตานกันหลาย เต็มที่เลย ตัวนี้กรอบโพดเอา
อืม
เอาบ่มักตัวกรอบ เอามักตัวมันบ่กรอบปานใด ปลาทอดใส่แป้งพี่น้องปลากดแซ่บได้ เนาะ
อืม อืม ครับ
บ่คาว ก็เฮ็ดบ่เป็นคาวปลาค่ะ
ข้าวก็บ่คิดยากเลยคือคือแล้ว
ดีนะบ่เปลืองข้าว
อืม
เออมันค่ะ <laughs> มันเขาคำมันใหญ่ <laughs> มันบ่เปลืองข้าวบ่
<laughs> แซ่บไปกินเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อืม
กินบ่ได้กิน แนวงานก็บ่ได้กินน้อยเดียวเขาเนาะ
อืม
บ่อยาก หนาว
เป็นไดจางเข้มพอดีบ่ตำหุ่ง
อืม สาหัวด้วยหนาว หัวกับขาวจอนพอน กินผักเป็นไร ทอดมันเนอะเขาทอดใช้น้ำให้น้ำจิ้มใช่นะ
อืม
ยำ อ่ะ
อืมยำก็แซ่บคือกัน
เอาใส่เข้ามายำ แดดเบิดเด้อบ่นะ
อืม
แสงแดด แดดแดดน้อยหนึ่งมื้อนี้ ปลากางเด้อ ทอดใช้แป้งอันคุกกี้คุกกี้นะ ของไทย ทอดกรอบได้ไปกินนะ
อืม
มา อืมแซ่บกินตำหุ่ง
ดุนๆกินชิ้นหนึ่งเนาะ
ตำหุ่งนี่สามอาทิตย์แต่พี่น้อง โชว์เอาเธอเดี๋ยวมาตำ วิธีบ่อยากให้มันขมวิธีบ่อยากให้มันเหี่ยว ห่อจะเจียอัน เขาห่ออยู่ตลาดนะ นี่สามอาทิตย์สี่อาทิตย์นั่น แต่นั่ง นั่งหน้ามากวะ
อืม
ชอบเอาเธอละหน่อยเธอละหน่อย
อืม แซ่บได้
บางหงขั้นบ่ใหญ่มันบ่ใหญ่มันขมบ่ใหญ่มันเหี่ยว พี่น้องที่บอกเคล็ดลับมา บ่เอาบ่ให้ตัดขวัญมา กดมันน่ะบ่ให้ตัด บนขวัญมันน่ะ ชอบเอาเครื่องนึงปลาเปลือกมันแบบ ยังตำบ่คมบ่หยังคือเก่า กรอบคือเก่า นี่เป็นเคล็ดลับ ห่อใช้เจีย เจียเขาเจ้าห่อสีนห่อปลาอยู่ตลาดนะ
มันมันกันเย็น
ที่ว่าเขาห่อปลาขายอยู่อัน
อืม
ขีดนั่นนั่น ตลาดอันนี้ธรรมดาบ่มีเลย
อืม
อันนี้มันเป็นตลาดอันแบบราคาแพง มันจะมีเจียนี่ ว่าเขาขายของ แพงๆเนาะ
ขายของแพง
อืมแต่บ่แต่ละบ่มากบ่อีหยังบ่ได้บ่แม่น บ่ได้ห่อ กระดาษที่เขาห่อตะปะตะแปะอยู่อะ ใบอยู่ในอันนั่นน่ะ อันนั้นดี แต่ว่าตลาดธรรมดาบ่แม่นได้นะอยู่ มันอยู่ตลาดอัน เขาว่าตลาดเศรษฐีเนาะ
อืม
เป็นปลา ห่อ
มีแต่พวกคนหั่งเขาไปซื้อ
อืม ปลาแซลมอน
มันแพงบ่แม่พี่น้องมัน มันยังมันไอ้โป้งหน่อยนึงก็สี่ห้าดอลพุ่นเนาะ โอ้ เงินน้อยเข้าบ่ได้ดอกกันเนาะ
เขาจียังก่อนหนึ่ง เจ็ดแปดดอลนะ
อืม
อยู่ประมาณก่อนละดอน
มีเงินยังเข้าได้ตลาด
บ่มีเงินเขาบ่ได้
เขาเขาไปซื้อแพงมัน
เขาก็ว่าของของดีของเก่าแก่เขาว่านะ
อืม เขาไปว่าของดีของสดของใหม่
เจียชีบดาวพี่น้อง เขาห่อปลาแซลมอน
ตั้งแต่ที่
นะ
เก่าอ่ะ
อันนี้ห่อปลาแซลมอนเนี่ยปลาแซลมอนยังกิน บอกปลานี่ดักเพียเขาก็ห่ออีนั่นเอามานี่ปลาห่อดักเพียอะไรนะ ตลาดนั้นเขาบ่ห่อแล้วบ่แม่นบ่แม่นตลาดเขา
อืม
น้ำแข็งก็บ่เขา
ยาห่อมีแต่ตลาดเดียวตัวนั้น
อืม มันแพงไปข้าวมัน
อืมอื่นพ่อแม่พี่น้อง
ปลาแซลมอนตัวหนึ่งกะ เออน้อยเดียวหนึ่ง สิบกว่าเหรียญพอ แพงยังวะ คิดว่าข้าวบ่แม่นเขาบ่ไหลหรอก นะ
อืม
ตอนจีนก็เป็นช่องสามร้อย
คือลูกซื้อมาให้
เนาะ
สองร้อยปลายพู
ช่องร้อยสามสิบเก้า ดอยเดียว บ่แม่นดอย คาลายไป คาลายงัว
บัดมากินก็คือกันราคาแพงก็ ราคาแพงราคาถูก <laughs> มากินกับซีนคือกัน
ตลาดนั้น เขาบ่มีเงินคือเอาเขาบ่ได้เด้อ
อืม
ลูกสาวมันเหตุการณ์อยู่หั่น
พวกคนรวยเขา
ก็ของตลาดเชที
อืม
อีนางมันไปเหตุการณ์อยู่หั่นมันน่ะได้มาของกิน มันว่าอันหนึงก็บัก สี่ห้าสิบดอล
คนเฮ็ดเวียกอยู่หันผมไม่มีคาร์ดเนาะ คนนั้นซื้อ มันมีคาร์ดแต่ซื้อถูก
มันเป็นพนักงานอยู่หั่น
อืม
ยังไงมันได้คิวพรอยู่ด้วย ปานนี้มาสิบ่ได้กินแหน่เพิ่นสิบ่ได้
อ่า
นั่นนะ
บ่ได้เฮ็ดแล้ว เป็น citizen อังกฤษนะ
บ่ได้จัดการ มายามซื่อๆได้อยู่ ท่านได้ถามเพิ่น
มายามมาลินมาเที่ยว
อย่าหรอก ตามใจเพิ่น มักจั่งใดก็เอาจั่งซั้น
ตามมือไปเลย
อืม
คนเลิก
ตัวเองก็บ่ได้อยู่นำเขาจนเฒ่าจนแก่ จักหน่อยก็ ร่วงโรยคือกันนั่นล่ะ เขาอยู่ไสดีก็อยู่ไป ก้นไก่ อ่ะอิ่มอ่ะ บ่เอาหลายมันยัง
เอาแล่นกินคนบ่นี่
ก็อย่านะอย่าไปถ่วงสิ
<coughs>
โอ้ย
ตัวใหญ่ดีเนาะ กินเก่งกินซัก อืม อืม
เสือก็ยุบไปยุบมาได้บ่ล่ะ ใบเขาแล้วมายุบเสือแค่เสือ
เออ
ติดเฉย แค่พี่น้อง อิ่มนะ อยู่ดีมีแห้งเนาะ ขอบคุณขอบใจเด้อที่ติดตามพี่น้องเลยทุกคนทุกคน ลูกๆหลานๆป้าลุง ให้โชคให้มันให้ร่ำให้รวยสบายดี